สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะมาสอนเชื่อมบัญชี paypal นะคะ เพื่อรับเงินกับ Facebook นะคะ แต่บัญชี paypal ที่เราใช้ได้นะคะ จะต้องเป็นpaypal ที่สามารถรับชำระเงินจากต่างประเทศได้นะ แต่ paypal ในประเทศไทยนะคะ ยังไม่สามารถที่จะรับเงินผ่านFacebook Shutterstock หรือ Adobe Stock ได้นะคะ แต่ก่อนสามารถรับได้แต่ตอนหลังเนี่ย มันไปเปลี่ยนเงื่อนไขทำให้ชำระได้แค่สินค้าอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะรับการชำระเงินจากต่างประเทศได้ ดังนั้นถ้าเกิดใครจะใช้ paypal นะคะ ต้องเป็น paypal จากอเมริกานะคะ หรือเป็น paypal ประเทศที่สามารถชำระเงินนะคะ ผ่าน Facebook Shutterstock หรือ Freepik ได้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจให้โทรไปถามนะคะPayPal ประเทศนั้นๆว่าสามารถรับชำระเงินจาก Shutterstock ได้ไหม หรือ Freepik ได้ไหม ถ้าเกิดสามารถรับชำระเงินจาก Freepik หรือ Shutterstock หรือ Adobe Stock ได้นะคะ ก็สามารถรับเงินนะคะ รับชำระเงินจาก Facebook ได้เช่นเดียวกัน วิธีการเปลี่ยนนะคะ กดไปที่ dashboard มืออาชีพนะคะ แล้วเลือกยอดเงินที่ได้รับ เสร็จแล้วเลือกID ที่เราต้องการนะคะ ต้องการที่จะเปลี่ยน เลือกแล้วเลือกกดไปที่ตั้งค่านะคะ เสร็จแล้วกดไปที่ View Detail นะ แล้วก็ทำการ Edit Payout Method นะคะ มันจะขอ เลขแอปยืนยันตัวตน เพราะว่าแอดมินตั้ง Google Authent เอาไว้นะคะ เราจะเลือกลิงก์บัญชี paypal ของคุณนะคะ แล้วก็กดลิงก์วิธีการรับเงิน เสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบของ paypal นะคะ เราก็พิมพ์อีเมลลงไป เสร็จแล้วกดถัดไปนะคะ แล้วก็พิมพ์รหัสผ่าน เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ มันก็จะขอนะคะ เลขที่ OTP นะคะ ให้เรากดไป เพื่อที่จะยืนยันเลข OTP นะคะ แล้วก็กดส่ง มันก็เชื่อมโยงกับบัญชีแล้วเรียบร้อยกดปิดนะคะ รอมันลิงก์วิธีการชำระเงินสักครู่นะคะ ให้เรากดไปที่ Facebook นะคะ Site Payment นะคะ แล้วกดยอมรับก่อนนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะถามหารหัส Google ของเราอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ได้เชื่อมกับ Google Authent มันก็จะส่งmessage ไปที่เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เชื่อมกับ paypal แล้วนะคะ ก็เป็นอีเมลนี้เรียบร้อยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครจะเปลี่ยนก็ทำตามวิธีนี้นะคะ